โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง YMK X2 นะครับผมก็สำหรับวันนี้เรามาอยู่กันในเซิร์ฟ DOMINOERTOWN นะครับผมก็วันนี้ผมจะพาไป รีวิวงานนะครับผมก็ งานแรกนะครับผมเป็นงานเก็บอ่อยนะครับผมทุกคนก็เราไปกันเลยครับผม งานแรกเป็นงานเก็บอ่อยนะครับ โอเค ก็เราไปกันเลย โอเคครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยว เราไปเจอกันที่ อ่านเก็บอ่อยกันเลยนะ เก็บอ่อยแล้วนะครับผม ก็เรากด อินเก็บไปได้เลยนะครับผม กดอินเก็บไปได้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปขายด้วยนะครับทุกคน ก็เก็บไปเรื่อยๆครับผม ผมขอเก็บสัก20 อันก็แล้วกันนะครับทุกคน ก็เก็บต่อไปครับผม เก็บต่อไปครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยว นี่ผมมารีวิว อ่านเป็น EP แรกนะครับผมของในเซิร์ฟ DOMINOERTOWN นะ ก็เดี๋ยว EP ต่อไปผมจะพาไปรีวิวอ่านอะไรก็ รอรับชมกันดูนะครับผมทุกคน นะครับ ผมก็เก็บไปเรื่อยๆครับทุกคน เก็บไปเรื่อยๆครับผม เก็บไปเรื่อยๆครับ <coughs> เก็บไปเรื่อยๆครับผม เก็บต่อไปครับ ผมขอเก็บสัก20นะครับทุกคน ผมขอเก็บสัก20นะครับผม โอเคครับทุกคนก็ เก็บต่อไปครับผม เมื่อกี้เหมือนมันน่วงอ่ะ โอเคครับทุกคนก็เราเก็บต่อไปครับ เก็บต่อไปครับผม อย่ารอรับชม EP ต่อไปนะครับ EP 2นะครับผมว่าผมจะพาไปรีวิวงานอะไรนะครับทุกคน นะครับผม ก็กดกินเก็บไปเรื่อยๆครับทุกคน นะครับ นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับเมื่อวานที่ว่าพี่ลงคลิปรีวิวระบบหน่วยงานของในเซิร์ฟ DOMINOERTOWN ไปนะครับผมก็ ตอนนี้ ยอดวิวก็ใจถึง100แล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผู้ติดตาม38แล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนกันด้วยที่เข้ามาดูคลิปนะครับผม นะครับ ก็เก็บต่อไปครับทุกคน นะครับผม ก็ ใครจะเล่นนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะอีติง ลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับผมกับ API นะที่ใต้คลิปนะครับผม ก็เก็บต่อไปครับทุกคน เก็บต่อไปครับผม เก็บต่อไปครับ ก็เก็บต่อไปครับ เก็บต่อไปครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปขายกันเลยนะครับผม ไปกันครับทุกคน เราไปเอาหอยไปขายกันครับผม ไปกันเลยครับผม ไปกันเลย โอ้โห โอ้โหจนว่ะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไป เจอกันที่ ตลาดกลางกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เรามาถึงที่ตลาดกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เรา ผมจะพาไปขายหอยกันนะครับผมเห็นนะครับก็ขายไปได้เลยนะครับราคาหอยอยู่ที่65 บาทนะครับทุกคน ก็เรากด ขายไปเลยครับผม ก็ผมได้เก็บมาได้17กว่าก็ได้เงินมาประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับทุกคนก็ อันนี้ผมมารีวิวเฉพาะในน้ำมันเด็กใหม่เลยนะครับผมก็ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยว ก็ สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็อย่าไปเจอใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าผมพาไปรีวิวอะไรก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again ครับผม